สวัสดีครับคุณอยู่กับเพจ Mr.Habit Diary Podcast นะฮะ ก็ Welcome to ปี 2020 นะฮะ หวังว่าทุกคนเริ่ม Act สำหรับ New Year Resolution ของคุณแล้วเนาะ ไม่ว่าคุณอยากจะทำอะไรก็ตามขอให้ปีนี้เป็นปีที่ successful สำหรับทุกคนครับ อันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องทำไมคนถึงพลาดตัว New Year Resolution ปี 2020 เนาะ ซึ่งอันเนี้ยผมได้ฟังพอดแคสต์ของคุณโทนี่โรบินส์และคุณนิวกลมนะฮะ ก็เริ่มต้นเลยนะฮะ คือ New Year Resolution เนี่ย มันไม่ใช่ Wish list นะฮะ ถ้าเกิดคุณมีตัว goal ของคุณแล้วคุณไม่ act เนี่ย สุดท้ายแล้วมันก็เป็นแค่คำขอพรอย่างหนึ่งนะฮะ คุณอาจจะเริ่มจากความอยากตรงที่ว่าคุณอยากจะหุ่นดี คุณอยากจะฉลาดขึ้น คุณอยากอ่านหนังสือมากขึ้น แต่ถ้าสุดท้ายคุณรู้ว่า goal คุณคืออะไร แต่คุณไม่ act มันก็เป็นแค่คำขอพรอย่างหนึ่งนะฮะ มันก็แบบสวรรค์คงไม่มาเหมือนบอกว่าอ่ะคุณหุ่นดีเลย ภายในข้ามคืนนี้ อันนี้เป็นไปไม่ได้ครับ คุณต้อง act กับมันด้วยเนาะ เพราะฉะนั้น New Year Resolution เนี่ย มันต้องมีการ resolve something นะฮะ ต่อมา ถ้าเกิดคุณตั้ง goal ของคุณแล้วเนี่ย goal ของคุณเป็น push motivation หรือเป็น pull motivation ครับทุกคน อันเนี้ยถ้าเกิดเป็น push motivation ปั๊บ มันจะต้องใช้ will power มันต้องใช้ไฟนะฮะ เพราะฉะนั้นไฟของคุณมันมีโอกาสที่จะดับได้เนาะ มันเหมือนเป็นพลุที่คุณยิงพลุขึ้นไปปั๊บ อาจจะแบบตูมสวยงามมากเลย แต่สุดท้ายมันก็หายไปนะฮะ เพราะฉะนั้น push motivation ของคุณเนี่ย มันอาจจะแบบเกิดจากอารมณ์ที่ว่าคุณอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งมัน spark แต่สุดท้ายแล้วมันจะ drop down ไปเรื่อยๆนะฮะ เพราะฉะนั้นผมอยากจะ introduce concept ที่ว่าเป็น pull motivation ครับ pull motivation เนี่ยเป็นการ set goal ที่มันน่าดึงดูดมาก จนแทบที่ว่าเราถูกดูดไปหา goal เลยด้วยซ้ำเราถูกแบบดูดที่จะ act เพื่อที่จะไปหา goal ของเรานะฮะ ผมยกตัวอย่างนะครับ สมมติว่าคุณอยากจะหุ่นดีมากๆเลย goal คุณอาจจะเป็น 1 คุณอยากจะวิ่ง 10 กิโลทุกวัน กับ goal คุณเป็น 2 ก็คือ เนี่ย ฉันจะเป็นคนที่หุ่นดีที่ cool ที่สุดที่แบบสาวๆกรี๊ดที่สุดเลย อันไหนเป็น push อันไหนเป็น pull ครับ push คือการวิ่งครับ แต่ pull เนี่ยคือไอ้ตัวที่แบบเป็นแรงดึงดูดการที่แบบอยากจะหุ่นดี โดยที่มีสาวๆล้อมรอบนะฮะ คือไอ้ตัว action เนี่ย มันก็คือการวิ่งเหมือนกันถูกต้องไหมฮะ แต่ว่า อันนี้โทษทีนะฮะมีเสียงนกช่วงนี้เยอะอยู่บ้านผมโอเคก็ไอตัวที่ดึงดูดคุณเนี่ยมันคือ goal ครับที่มันทำให้มันง่ายสำหรับคุณในการ act นะฮะเพราะฉะนั้นตั้ง goal ที่น่าดึงดูดครับ อย่างที่3นะครับคือคุณควรจะมี action plan ถ้าคุณไม่มี action plan นั้นเนี่ย การที่คุณจะไปถึง goal คุณได้เนี่ยมันอาจจะเหมือนไปโดยไม่มี map นะฮะคุณอาจจะหลงทางไปผิดทางด้วยซ้ำสุดท้ายไปไม่ถึง goal ถ้าคุณไปถึงปั๊บมันอาจจะใช้เวลานานกว่าปกตินะฮะ เพราะฉะนั้นสมมุติว่าคุณอยากจะหุ่นดีคุณควรจะมี diet plan หรือคุณควรจะมีตัว workout plan ของคุณด้วยไม่งั้นสุดท้ายแล้วคุณอาจจะกินมากไปหรือคุณอาจจะ ออกกำลังกายน้อยไปออกกำลังกายผิดท่าผิดส่วนแบบนี้นะฮะแล้วหุ่นคุณจะดีได้ไงล่ะฮะ เพราะฉะนั้นคุณควรมี action plan ที่ชัดเจนเนาะ ต่อมาครับ เราควรจะมี environment ที่สามารถทำให้มันง่ายขึ้นต่อการ act นะฮะอันนี้คุณนิ้วกลมเขายกตัวอย่างหนึ่งนะฮะแต่ก่อนคุณนิ้วกลมเป็นคนที่วิ่งแบบไม่ค่อยชอบวิ่งเลย แบบไม่ใช่เป็นคนที่มีนิสัยไปวิ่งอะไรแบบเนี้ยนะฮะแต่สุดท้ายแล้วเขาปรับตัวเองได้ยังไงเขาปรับตัวเองโดยการที่ตอนเริ่มต้นนะฮะ เขาใส่ชุดกีฬากับกางเกงกีฬานอนเลยครับเพราะฉะนั้นมันง่ายสำหรับเขามากที่เขาตื่นมาปั๊บเขาแค่หยิบรองเท้าแล้วเขาไปวิ่งฮะอันนี้มันเป็นการสร้าง environment ที่มันง่ายต่อการที่เรา act นะฮะ แล้วเขายกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งนะฮะก็คือ มีคนนึงอยากจะเล่นกีตาร์ คนเนี้ยเขามี goal ว่าถ้าเขาเล่นกีตาร์แล้วเนี่ยสาวๆต้องกรี๊ดเขาแน่นอนเพราะฉะนั้น goal เขาก็เป็น pull motivation เนาะ แล้วเขาเล่นกีตาร์ไปได้4วันแต่เขาก็กลับเลิกไปนะฮะ เหตุผลเพราะอะไรเป็นเพราะว่า เขา ต้องเดินไปหยิบกีตาร์เปิดตู้แล้วหยิบกีตาร์ออกมานะครับตรงเนี้ยมันเป็นแบบเหมือนแค่20วิเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันเป็น barrier ที่ทำให้เราหยุด act ครับมันเป็น barrier ที่ทำให้สมองเราบอกว่าเนี่ยมันเหนื่อยไปทำไมฉันต้องทำแบบนี้ด้วยฉันไปทำอย่างอื่นไม่ดีกว่าเหรอ ก่อนอื่นที่ผมจะเข้าเรื่องตรงนี้นะฮะผมต้องบอกก่อนครับว่าสมองเนี่ย มันชอบทำในสิ่งที่ง่าย มันชอบทำในสิ่งที่เราเคยชินชอบทำในสิ่งที่ไม่ต้องคิด เพราะฉะนั้นนะฮะนิสัยที่เรา develop เนี่ยเหตุผลที่เรา develop นิสัยบางอย่างเนี่ยอย่างหนึ่งเลยเป็นเพราะว่ามันง่ายสำหรับสมองเรามันแบบเป็นอะไรที่สมองเราไม่ต้องคิดแล้วมันแบบเหมือนเป็น easy win นะฮะมันเป็นแบบeasy problem solve สำหรับมันเนาะเพราะฉะนั้นการที่เราจะสร้างนิสัยใหม่เนี่ยมันต้องทำให้มันง่ายต่อการ act ครับ อันเนี้ยพอกลับเข้าเรื่องเนาะเรื่องการเล่นกีตาร์การที่เราเดินไปหยิบตู้เนี่ย แค่เปิดตู้บางทีมันก็เป็นแบบ barrier สำหรับเราแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเราควรจะ ทำให้การหยิบกีตาร์มาเล่นเนี่ยมันง่าย เขาเลยซื้อที่วางกีตาร์มาครับ แล้วก็วางกีตาร์ในจุดที่เขาไปอยู่บ่อยๆ จุดที่เขาสามารถหยิบมาเล่นได้เลย ผลปรากฏว่าจากการที่เขาเล่นกีตาร์4วันแล้วเลิกเนี่ย เขากลับมาเล่นกีตาร์ครับ มันง่ายมากต่อการที่สมองเขาจะ act นะฮะ โอเค เพราะฉะนั้นผมขอสรุปตัว episode นี้เลยนะฮะ episode นี้เนี่ยมี4 point เนาะ point แรก คือ New Year Resolution เนี่ยมันไม่ใช่ Wish list ฮะ เพราะฉะนั้นมันต้องมีการกระทำเนาะ มันต้องมี act มันต้องมี resolve something นะฮะ 2 ครับ คุณควรตั้ง goal ที่เป็น pull motivation ครับ การที่แบบถ้าเกิดมัน excite you แล้วเนี่ย มันก็เหมือนเป็นแรงดึงดูดที่แบบจะดูดคุณเข้าไปหา goal ด้วยซ้ำนะฮะ แต่ถ้าคุณมี goal แล้วเนี่ย อย่างที่ 3 ก็คือว่าคุณต้องมี action plan ฮะ ไม่งั้นคุณก็อาจจะไปผิดทางหรือหลงทาง สุดท้ายคุณอาจจะไปไม่ถึง goal ด้วยซ้ำถ้าคุณไม่มี action plan ที่เคลียร์ อย่างที่ 4 นะฮะ คุณต้องสร้าง environment ที่มันง่ายต่อสมองคุณที่จะ act นะฮะ การที่คุณจะเปลี่ยนนิสัยเนี่ยมันเป็นการลงทุนและมันใช้เวลานะ แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณทำให้สมองมันคิดว่าแบบ เฮ้ย การสร้างนิสัยเนี้ยมันยาก สมองคุณไม่ทำหรอกครับ เพราะฉะนั้นมันต้องหาแบบเหมือน environment หา ritual ที่มันทำให้แบบมันง่ายต่อการที่คุณจะ act นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการใส่เสื้อกีฬาไป นอนตื่นเช้ามาปั๊บหยิบแค่รองเท้าเผลอๆบางคนใส่รองเท้า เตรียมตัวไปวิ่งเลยก็ได้นะฮะหรือว่าเป็นการที่เราหยิบกีตาร์ไว้ในแบบจุดที่มันหยิบง่ายๆนะฮะสำหรับผมเนี่ยผมจะพยายามอ่านหนังสือเนี่ยผมมี goal อยู่อย่างหนึ่งก็คือผมอยากจะอ่านหนังสือ52เล่มภายในปีนี้นะฮะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ถึง52เล่มอันนี้หมายถึงการอัดพอดแคสต์ครับอัดพอดแคสต์52ตอนภายในปีนี้และอ่านหนังสือ12เล่ม ภายในปีนี้นะฮะเหตุผลเป็นเพราะอะไรเพราะว่าแบบผมเป็นคนที่แบบ อย่างหนึ่งคือใช้เวลาอ่านหนังสือนานมากแล้วก็เลยแบบเหมือนว่าถ้าเกิดผมอยากจะเริ่มอ่านหนังสือให้ครบเนี่ยผมเลยต้องแบบเอาหนังสือไปวางในจุดที่ผมไปนะฮะไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำอยู่ในรถผมจะแบบนั่ง BTS ไปทำงานอะไรแบบเนี้ยผมก็ต้องมีหนังสือติดตัวตลอด ตรง ที่นอนเนี่ยผมก็จะมีหนังสืออีกเล่มหนึ่งไว้ตลอดนะฮะเพราะฉะนั้นมันเป็นการสร้าง environment ว่าผมสามารถที่จะหยิบหนังสือไป อ่านได้ตลอดเวลานะฮะส่วน podcast เนี่ยคือผมจะแบบเหมือนมีไมโครโฟน ตั้งอยู่ตรงหน้าคอมตลอดนะฮะแล้วผมมีโน้ตบุ๊กการที่ผมอ่านหนังสือแล้วผมแบบไปฟังพอดแคสต์ของคนอื่นมาเนี่ยมันจะมีไอเดียหลายๆอย่างที่ผมชอบมากเพราะฉะนั้นมันเป็นการที่ผมสร้าง environment ว่าแบบผมสามารถที่จะจดไอเดียนั้นเนี่ยแล้วผมสามารถเอามาลองปรับแล้วพูดในพอดแคสต์ผมได้เลยนะฮะ ก็ขอให้ปี 2020 เนี่ยเป็นปีที่ successful สำหรับทุกคนนะแล้วก็ขอให้ทุกคนได้ act ในสิ่งที่ตัวเองตั้ง goal ไว้ goal ของคุณต้อง attractive พอนะฮะแล้วก็แบบเรามี action plan ที่ clear สุดท้ายแล้วเราสร้าง environment ที่ง่ายต่อสมองคนเนาะ ก็สวัสดีปีใหม่ครับทุกคนขอให้ทุกคน มีปี 2020 ที่ successful เนอะใครอยากได้แฟนก็ขอให้ได้แฟนใครอยากให้ มีตังค์เยอะๆก็ขอให้ได้ตังค์เยอะๆนะครับก็ขอให้ทุกคน Act ในสิ่งที่ทุกคน wish ไว้ด้วยเนาะขอบคุณครับ